มันจะได้มุมสวย อ่า อ้าวต้องมุมสวยผู้หญิง <laughs> ชอบมุม มุมสวย
ถ่ายรวมถ่ายรวม
อ่า
ตอนนี้ถ่ายรวมคนเยอะถ่ายรวม
เออ
ทำไมเล็บอ่ะ
<laughs> เออ
ไม่เดินแล้วถ่ายแล้วไม่เดิน ไม่ไปแล้ว จะดองขาไว้ก่อน
เนี่ยได้แล้วถ่ายจริง
บรรยากาศ
ผ่าเข่าหรือยัง
ไม่ผ่า
ไม่ผ่าดีนะ
หมอบอกว่าเอาไว้
ไม่ผ่า
เอาไว้สุดท้าย
ตอนนี้
แกก็แนะ
ตอนนี้อันดับแรกลดก่อน
แกก็บริหารบริหารเอาแล้วก็
ต้องลดน้ำหนักก่อน
ลดน้ำหนัก
มื้อเย็นต้องไม่กินแป้งไม่ต้องทานแล้วก็ลง
แล้วก็แต่ว่า
สิบโล
แต่ว่ามันเสื่อม
ลดน้ำหนักด้วย เมื่อกี้ขาขวาลงบ่อยๆไงพอลงบ่อยๆมันจะเก็บขวาอีกข้างนึง
มายาเทวีวิหาร สวยงาม
นี่เห็นขายไม่โกงโอ้ยมันคนต้องอย่างนี้แล้ว นี่ยังไม่โกงเยอะ ยังไม่โกง
แต่ไปฉีดกันหน้าที่พญาไท
ที่ฉีดที่ฉีด
มายาเทวีวิหาร เสาโศก ประชาชนพลังศรัทธาเยอะ ที่มา มายาเทวีวิหาร คนเยอะดูดิ ถ้าเราช้าไปหน่อยเดียว เออ ก็เป็น เด็กๆผู้ใหญ่มา เออมีตลอด เขาก็ เออเด็กก็น่ารักเขาก็มา ไหว้มา มา เป็นผู้ที่มี ความ สวยงามเป็น พลังศรัทธาที่เป็นชาวพุทธที่เขามา ไหว้ครับมามี เยอะมากครับที่มาที่ เอ่อ อ๋ออ๋อนี่เขาไม่นั่นหรอกครับไม่ ก็ มา <laughs> ก็มีน่ารักดี <laughs> น่ารัก น่ารัก เป็นคนนิสัยดีนิสัยดี เกิน เออรักษา เนปาลเนปาลเออเนปาล เออเขาก็นิสัยดีเออดี ดี น่ารัก เจ้าเจ้าที่ เออ น่ารัก
वीडियो बना डाल दे बाबू जाके भीतर।
เออ
Thank you. Hmm one person.
เอาหมดแล้ว ใคร